แล้วกันแดดแบบไหนล่ะ ที่เหมาะมากๆนะคะสำหรับสาวๆที่ทำงานกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ หรือไปเที่ยวทะเลไป outdoor วันนี้ครูเปปเปอร์จะมาให้หนึ่งเคล็ดลับนะ ในการเลือกกันแดด ให้เวลาทาแล้วเนี่ยหน้าไม่ดำหน้าไม่หมอง หน้าไม่คล้ำและฝ้าไม่เกิดด้วยค่ะ เคล็ดลับที่ว่านั่นก็คือเวลาที่เพื่อนๆเลือกครีมกันแดดอ่ะให้เพื่อนๆหาครีมกันแดดที่เขาระบุค่าของ พี พี ดี ซึ่งถ้าค่า พี พี ดี ยิ่งเยอะนะ ก็ยิ่งช่วยปกป้องผิวของเราอ่ะจากแสงแดด แล้วก็ลดการเกิดผิวหมองคล้ำแล้วก็ฝ้าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ โดยค่า พี พี ดี ที่ดีนะในการป้องกันการเกิดฝ้านะคะ ควรมากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบห้า ค่ะ คราวนี้ลองมาดูสิว่ากันแดดในบ้านเราที่มีการระบุค่า พี พี ดี อ่ะมีอะไรกันบ้าง ตัวแรกนะคะก็คือตัว La Roche-Posay Anthelios ยู วี Moon สี่ร้อย ตัวนี้มีค่า พี พี ดี สูงถึง สี่สิบหก เลยค่ะ ตัวที่สองนะคะก็คือตัวของ Eucerin Sun Pigment Control ตัวนี้มีค่า พี พี ดี สูงถึง สี่สิบสอง และเขายังมีสารช่วยทำให้หน้าใบกระจ่างใสและลดการเกิดฝ้าค่ะ นั่นก็คือสารไทอะมิดอลและก็ Licochalcone A นั่นเองค่ะ และตัวที่สามนะคะก็คือกันแดดของ Bioderma Photoderm Max Aqua Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ ตัวนี้มีค่า พี พี ดี อยู่ที่ สามสิบสามถึงสี่สิบ ค่ะ และนี่ก็คือ สาม กันแดดนะคะ ที่เขาระบุค่า พี พี ดี มา ซึ่งมันดีมากๆนะคะสำหรับสาวๆที่กลัวจะเป็นฝ้า แล้วก็ออกแดดกลางแจ้งนานๆนะคะ ไปเลือกใช้กันแดดกลุ่มนี้กันได้เลยนะคะ